น่ารักไหมคะ ให้เข้ากับบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่นนิดนึง
สนับสนุนโดยพเบรกเบนดิก AutoJam Thailand .com Auto Weekend
คุณผู้ชมคะ ประเทศไทยของเราจะมีการเปิดประมูลสิทธิวงโคจรดาวเทียม เพื่อที่จะจัดหาผู้ประกอบกิจการในการนำดาวเทียมขึ้นไปใช้งานนะคะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันค่ะ
หลายคนอาจจะเริ่มได้ยินข่าวคราวและได้ทราบกันมาบ้างแล้วว่า ปัจจุบันกิจการดาวเทียมของประเทศไทยได้เดินทางมาจนถึงช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงตามมาตรา หกสิบ ของรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้รัฐต้องรักษาไว้ซึ่งคลื่นความถี่และสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของชาติปัจจุบันประเทศไทยจึงมีกสทช.เป็นหน่วยงานในการกำกับดูแลกิจการดาวเทียมของประเทศไทย ทั้งในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอนุญาต ไม่ว่าจะเป็นการอนุญาตให้ใช้สิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมและคลื่นความถี่ การอนุญาตประกอบกิจการ และการอนุญาตที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ อีกทั้งยังเป็นหน่วยงานอำนวยการของรัฐในกิจการสื่อสารระหว่างประเทศ ไอ ที ยู Administration และมีบทบาทในการดำเนินการให้ได้มาและรักษาไว้ซึ่งสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมอันเป็นสมบัติของชาติหรือ Satellite Network Filling และการกำกับดูแลการใช้ช่องสัญญาณดาวเทียมต่างชาติ Satellite Landing Right ซึ่งเป็นการดำเนินการตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้ค่ะ โดยอำนาจหน้าที่ของกสทช.นั้น นอกจากจะเป็นไปตามที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดเอาไว้ให้แล้วนั้น ยังเป็นไปตามพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และการกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ได้มีการแก้ไขและเพิ่มอำนาจให้กสทช.ดำเนินการให้สอดคล้องกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาสิทธิ ซึ่งคือการรักษาสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมของประเทศไทยที่มีอยู่เดิม ซึ่งประเทศไทยได้รับสิทธิวงโคจรมาแล้ว แต่หากไม่มีการใช้งานอันเกิดมาจากกรณีของดาวเทียมหมดอายุ หรือไม่มีการยิงดาวเทียมขึ้นสู่วงโคจร จำเป็นจะต้องแจ้งให้ทาง ไอ ที ยู ทราบภายในระยะเวลา หก เดือน หลังจากหมดอายุการใช้งานและสามารถระงับการใช้งานได้เป็นเวลา สาม ปี แต่หากครบกำหนด สาม ปี ยังไม่มีการส่งดาวเทียมขึ้นไปใช้งานจริง ก็เท่ากับว่าประเทศไทยอาจจะต้องเสียสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียม และคืนสิทธิให้กับ ไอ ที ยู ซึ่งในการจะได้สิทธิในวงโคจรดาวเทียมกลับคืนมานั้น จะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากทีเดียวกสทช.จึงต้องเข้ามาจัดสรรและกำกับดูแล เพื่อที่จะรักษาสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมของไทยค่ะ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการจัดสรรสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมเพื่อประโยชน์ของรัฐและประชาชนโดยให้สะท้อนมูลค่าทรัพยากรที่มีอยู่รวมถึงส่งเสริมการแข่งขันโดยเสรีอย่างเป็นธรรมในการประกอบกิจการดาวเทียมอีกด้วยค่ะ ดังนั้น กสทช.จึงเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลสิทธิวงโคจรดาวเทียมของไทยจึงได้ออกประกาศเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้สิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมในลักษณะจัดชุดหรือแพ็กเกจเพื่อนำข่ายงานดาวเทียมประเภทวงโคจรประจำที่หรือ จี เอส โอ ที่ประเทศไทยมีสิทธิอยู่เดิมสำหรับใช้งานดาวเทียมทั่วไปประเภทสื่อสารทั้ง Broadband Satellite และ Broadcast Satellite ณ ตำแหน่งวงโคจร ห้าสิบจุดห้า ห้าสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปดจุดห้า หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบหก และ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง องศาตะวันออก ซึ่งการอนุญาตกำลังจะสิ้นสุดลง หรือที่ไม่มีผู้ได้รับอนุญาตก่อนที่แผนบริหารสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมมีผลใช้บังคับมาจัดชุดแพ็กเกจตามความเหมาะสมและความเป็นไปได้ทั้งในทางเทคนิคและทางธุรกิจ โดยกสทช.จะคัดเลือกผู้ชนะการคัดเลือกจากผู้ขอรับอนุญาตโดยใช้วิธีประมูลโดยผู้ได้รับอนุญาตจะได้สิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมตามชุดข่ายงานดาวเทียมและใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมแบบที่สามจากกสทช.เพื่อประกอบกิจการตามขอบเขตที่ได้รับอนุญาตค่ะโดยเหตุผลความจำเป็นในการจัดประมูลนั้นก็เพื่อให้มีดาวเทียมสื่อสารใช้งานได้ทันต่อเวลาเพื่อรักษาไว้ซึ่งสิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของภาครัฐและการให้บริการของภาคเอกชนให้ดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องค่ะ และการประมูลการอนุญาตให้ใช้สิทธิในการเข้าใช้วงโคจรดาวเทียมในลักษณะจัดชุดหรือแพ็กเกจเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาที่มีราคาประมูลรวมของชุดข่ายงานดาวเทียมจำนวน สาม ชุดมูลค่ากว่า แปดร้อยหก ล้านบาทโดยมีผู้ชนะการประมูลชุดที่สองและชุดที่สามคือบริษัท Space Tech Innovation จำกัดและชุดที่สี่คือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนโดยในชุดที่หนึ่งและชุดที่ห้านั้นยังคงว่างอยู่เนื่องจากไม่มีผู้สนใจประมูลสิทธิในการใช้งานซึ่งก็จะต้องจับตามองการดำเนินงานของกสทช.ว่าจะมีแนวทางดำเนินการกับสองชุดที่เหลือที่ยังว่างอยู่ต่อไปด้วยวิธีการใด อย่างไรก็ตามนับว่าการประมูลดาวเทียมในครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของกิจการดาวเทียมของประเทศไทยที่จะไม่ได้ผูกขาดการให้บริการอยู่ที่รายใดรายหนึ่งอีกต่อไปและเป็นก้าวสำคัญที่น่าจับตามองในการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการสื่อสารของประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ
คุณผู้ชมคะ One Day Trip ของเราวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกสนานมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ฮาราจูกุไทยแลนด์ที่มดพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปสัมผัสบรรยากาศความเป็นญี่ปุ่น ไปซึมซับกับวัฒนธรรมบรรยากาศสถาปัตยกรรมอาหาร ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่น แล้วก็เวลาเดินเที่ยวเนี่ยคือสนุกสนานมากไม่อึดอัดเลย เพราะว่าพื้นที่เขากว้างใหญ่ไพศาลมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากนะคะ และมาปิดท้ายกันกับร้านบุฟเฟ่นานาชาติที่ราคาจับต้องได้ คุณภาพดีมากๆอย่างทิพย์โอชา by คอสนะคะที่โรงแรมคอสสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตแห่งนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่คุ้มค่าแล้วก็ประทับใจมากๆ ทุกที่มดเช็คอินเอาไว้ให้แล้ว คุณผู้ชมสามารถตามมาทานตามมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ รายการ Check In intrend รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปท่องเที่ยวในสถานที่สวยๆ ไปชิมอาหารร้านอร่อยนะคะ และไปซึมซับกับบรรยากาศดีๆ แบบที่คุณอาจไม่เคยเจอมาก่อนแบบ one day trip วันนี้มดขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ